สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารฟุตบอลไทย แล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไป หากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ 3 แฮตทริกคนแรกของซีซั่น บารอส ทาเดลี่บารอส ทาเดลี่นะครับผู้สร้างสถิติ 3 แฮตทริกคนแรกของซีซั่นซึ่งเป็นการทำแฮตทริก 2 นัดติดต่อกันเป็นคนที่ 2 ต่อจากเดนิส มูริโล ติดนำโด่งดาวซัลโวในขณะนี้ และที่สำคัญนะครับแฮตทริก 3 นัดฝีมือล้วนๆไม่ได้จากจุดโทษแต่อย่างใด ต้องบอกเลยนะครับว่าแข้งรายนี้ไม่ธรรมดามากๆ ซึ่งเป็นดาวยิงชาวบราซิล อย่างบารอส ทาเลลี่ของสมุทรปราการซิตี้ผู้นำดาวซัลโวขณะนี้นะครับด้วยผลงานจัดไปแล้วทั้งหมด 19 ประตูชัยชนะของเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะครับที่เปิดบ้านรั้วโหดใส่ BT ประจวบ FC แล้วก็จัดไปถึง 4-0 นั่นมาจากผลงานของตะบันแฮตทริกของบาลอส ทาเลลี่ที่ทำได้ในนาทีที่ 11 57 แล้วก็ 82 แล้วก็อีกเม็ดนะครับมาจากอภิชัยมันอุสานะครับในนาทีที่ 4 นอกจากนี้นะครับเจ้าตัวยังทำแฮตทริกที่ 3 ในฤดูกาลนี้ของบาลอส ทาเลลี่ ยังเป็นการทำแฮตทริก 2 นัดติดต่อกันเป็นคนที่ 2 ต่อจากดาวยิงเพื่อนร่วมชาติอย่างเดนิส มูริโลของนครราชสีมาที่ทำไปแล้ว สำหรับข่าวต่อไปโค้ชวังทวัชชัยดำรงอ่องตระกูลนะครับกุนซือของสโมสร BT ประจวบ FC ออกมายอมรับว่าตั้งใจที่จะเล่นเกมรับและรอจังหวะสวนกลับแต่โดนสมุทรปราการซิตี้เจาะประตูได้เร็วทำให้แผนทุกอย่างต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ทัพต่อพิฆาต BT ประจวบ FC นะครับทำผลงานสะดุดไปพ่ายให้กับสมุทรปราการซิตี้ถึง 0-4 ในศึกไทยลีก 1 เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาเดินหน้าเก็บชัยชนะมา 2 นัดรวด ทางด้านของโค้ชวังนะครับซึ่งเป็นกุนซือของสโมสร BT ประจวบ FC ได้ออกมาสัมภาษณ์หลังจบเกมนี้ว่า เรามีการวางแผนจะเล่นเกมรับลึกแล้วโต้กลับ แต่เราจะต้องมาเสียประตูเร็วในครึ่งแรก ซึ่งเป็นการชื่นชมในแท็กติกของสมุทรปราการที่บอลของเขาเนี่ยเคลื่อนที่ได้เร็วมาก และเติมเต็มด้วยนักฟุตบอลที่มีคุณภาพ อย่างไรก็ตามนะครับตามครึ่งหลังเนี่ยเราก็มีโอกาสในการได้ประตู1-1จากลูกโหม่งถึง2ครั้ง แต่เราก็ไม่สามารถทำได้ เราได้ประตูไล่มาเชื่อเลยว่าน่าจะเป็นที่เรากดดันเขาได้มากกว่า แต่พอทำแล้วเนี่ยมันไม่ได้ด้วยสกอร์ที่ห่างกันเนี่ยทำให้คู่แข่งสามารถคุมเกมได้ ในแต่ละเกมที่เรามีการ rotation นักเตะเกือบครึ่งทีม ด้วยโปรแกรมที่เตะกันแบบถี่ถ้วน ก็จำเป็นที่ต้องใช้นักเตะที่มีความสมบูรณ์ที่สุดในการลงสนาม ตอนนี้นะครับนักเตะค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจ หลังจากที่กลับมาแข่งขันกันอีก แล้วก็สามารถเก็บได้ถึง 9 แต้ม จากนี้เราจะต้องมองไปแต่ละแมตช์ต่อแมตช์แล้ว สำหรับข่าวต่อไปครับอิชิอินะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ออกมาชื่นชมลูกทีมที่สามารถเก็บคลีนชีทให้กับทีมที่มีเกมรุกอย่างโหดใส่ PT ประจวบ FC ทัพเขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้นะครับเดินหน้าเก็บชัยชนะ 3 นัดติดต่อกันหลังเปิดบ้านไล่ถล่ม PT ประจวบ FC 4-0 ในศึกไทยลีก 1 ในช่วงค่ำที่ผ่านมานั่นก็คือวันที่ 11 กุมภาพันธ์ทะยานขึ้นมารั้งอันดับที่ 4 ของตารางแล้วทางด้านกุนซือชาวญี่ปุ่นนะครับของสโมสรสมุทรปราการซิตี้ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมนี้ว่ากับสกอร์ที่สามารถเอาชนะได้ถึง 4-0 แต่ในเกมนี้นะครับเราเกือบที่จะโดนคู่แข่งทำประตูได้หลายครั้งทั้งชนคานเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้แต่ต้องมีการชื่นชมนักเตะทุกคนนะครับที่วันนี้สามารถทำได้ดีและก็สามารถเก็บคลีนชีทให้กับทีมที่มีเกมรุกอย่างดีจากนี้นะครับจะต้องกลับไปประเมินผลงานในเกมนี้เพื่อที่จะต่อสู้ในช่วงโปรแกรมที่เหลือขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ให้กำลังใจจากนี้อยากให้ทุกคนเนี่ย support ทีมต่อไปแม้อาจจะไม่สามารถเดินทางมาชมที่สนามได้แต่พวกเขาก็คอยให้กำลังใจจากการดูถ่ายทอดสดเราจะพยายามรักษาผลงานที่ดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสำหรับข่าวต่อไปมาฝั่งของเจลีกกันบ้างนะครับทัพคอนซาโดเลซัปโปโรนะครับทีมในศึกเจลีก1นะครับต้นสังกัดของเจชนาธิปสงกระสินลงทำการฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายของแคมป์คูมาโมโต้เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนมีการปรับเข้าสู่โหมดการแข่งขันบอลเจลีก 2021 ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ในช่วงเช้าวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับณแคมป์คูมาโมโต้ซึ่งขุนพลซัปโปโรนะครับมีการลงฝึกซ้อมเบาๆแล้วก็มีการปรับสภาพร่างกายยืดกล้ามเนื้อผ่อนคลายท่ามกลางรอยยิ้มในแคมป์โดยใช้เวลาไม่นานนะครับในการฝึกซ้อมก่อนที่จะทำการแยกย้ายเพื่อให้นักเตะทุกคนนั้นได้พักผ่อนและก็เพื่อเตรียมเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลเจลีก 2021 นี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับก็คือวันที่ 27 กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 12 นาฬิกานะครับก็อย่าลืมชมกันแล้วกัน ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยแล้วก็ข่าวเจลีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ